สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับพระธรรมนำชีวิตอีกครั้งนะครับ ชีวิตที่เริ่มต้นอย่างดี มีประสบการณ์ที่น่าตื่นเต้นกับพระเจ้า ได้สร้างผลงานและสิ่งที่ดีมากมาย ไม่ได้บอกว่าชีวิตของเราจะจบลงอย่างสวยงามนะครับ พระธรรม2 พงศ์กษัตริย์บทที่12ข้อ17ถึง21ได้บันทึกช่วงปลายของโยอาช ชีวิตของเขาเริ่มต้นรอดตายอย่างอัศจรรย์ ขึ้นเป็นผู้นำประเทศ ดูแลซ่อมแซมพระวิหารให้กลับมางดงาม แต่ในช่วงท้ายเมื่อสถานการณ์คับขัน เมื่อฮาซาเอลนำกองทัพซีเรียมาจ่อยึดกรุงเยรูซาเล็ม พระธรรม2 พงศ์กษัตริย์บทที่12ข้อ18ได้บอกว่าโยอาชพระราชาแห่งยูดาห์ทรงนำสิ่งของศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดที่เยโฮชาฟัท เยโฮรัม และอาหัสยาบรรพบุรุษของพระองค์ ผู้เป็นกษัตริย์แห่งยูดาห์ได้ทรงถวายนั้น และสิ่งของศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์เอง และทองคำทั้งหมดที่พบในคลังของพระนิเวศพระยาเวห์และของพระราชวังมา แล้วโยอาชทรงส่งสิ่งเหล่านี้ไปกำนัลฮาซาเอลพระราชาแห่งซีเรีย แล้วฮาซาเอลก็ทรงถอยทัพไปจากกรุงเยรูซาเล็ม พี่น้องครับ เมื่อสถานการณ์ดูน่ากลัว โยอาชไม่ได้แสวงหาพระเจ้า ไม่ได้อธิษฐานทูลถามพระเจ้า เขาเลือกใช้เงินและทรัพย์สินของพระเจ้าซื้อความสงบ พี่น้องครับ ขอให้ชีวิตของเราจะไม่เป็นแบบนี้นะครับ เมื่ออยู่ในสถานการณ์ที่น่ากลัว ขอเราจะสงบนิ่ง เข้าเฝ้าพระเจ้า ร้องทูลกับพระองค์ ขอพวกเราจะไม่เลือกที่จะพึ่งพาเงินทองหรือทรัพย์สินที่มีก่อนพึ่งพาพระเจ้า พี่น้องครับ สุดท้ายผลที่เกิดขึ้นกับโยอาชน่าเศร้าอย่างมากนะครับ พระธรรม2 พงศ์กษัตริย์บทที่12ข้อ20 พวกข้าราชการของพระองค์ลุกขึ้นก่อการกบฏ และปลงพระชนโยอาชเสียในวังมิลโล ตามทางที่ลงไปยังศิลา โยอาชถูกคนของตัวเองลอบสังหาร แต่คนเหล่านั้นก็ยังแต่งตั้งอามาชิยาลูกชายของเขาให้ขึ้นปกครองแทนนะครับ พี่น้องครับ ชีวิตของเราไม่ได้วัดจากก้าวแรกนะครับ แต่ว่าจากการตัดสินใจเมื่อความกลัวเข้ามา เมื่อมีแรงกดดันมา เราเลือกแก้ปัญหายังไงครับ พระธรรมวิวรณ์บทที่2ข้อ10 อย่ากลัวการทนทุกข์ที่เจ้าจะได้รับนั้น นี่แน่มารจะขังพวกเจ้าบางคนไว้ในคุกเพื่อทดลองเจ้า และเจ้าทั้งหลายจะได้รับความยากลำบากถึง10วัน แต่เจ้าจงซื่อสัตย์จวบจนวันตาย และเราจะมอบมงกุฎแห่งชีวิตให้แก่เจ้า พี่น้องครับ ขอให้เราเลือกที่จะซื่อสัตย์อยู่ในพระเจ้าจวบจนวันตาย ทุกครั้งที่เราพบวิกฤต ขอให้เราเลือกที่จะคุกเข่าอธิษฐานร้องทูลกับพระเจ้า ขอให้เราจะไม่ยอมประนีประนอมให้กับโลก ยอมที่จะทิ้งหลักการของพระเจ้า เพื่อแลกกับความปลอดภัยหรือความสะดวกสบาย พี่น้องครับ ขอให้เราจะไม่เป็นเพียงคนที่เริ่มต้นดี แต่จบไม่สวย ขอพระเจ้าเมตตาพวกเราทุกคนที่จะเป็นผู้เชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้า ที่ยืนหยัดรักษาความเชื่อไว้ได้ จนถึงวันสุดท้ายนะครับ พี่น้องครับให้เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด พระองค์ทรงสัพพัญญูพระองค์ทรงรอบรู้ทุกอย่าง พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าพระผู้สร้าง สิทธิอำนาจทั้งหมดเป็นของพระองค์ พระองค์เจ้าข้าเราขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงมีพระเมตตามาถึงเราเรียกเรากลับมาเป็นของพระองค์ ขอทรงโปรดเมตตาพวกเราทุกคนที่จะรักษาความเชื่อ รักพระองค์ยำเกรงพระองค์จนถึงวันสุดท้ายของเรา ในยามที่ชีวิตของเราเผชิญกับปัญหาหรือวิกฤตต่างๆ ขอทรงโปรดเมตตาพวกเราทุกคนที่จะไม่เลือกที่จะพึ่งพาตัวเอง หรือทรัพย์สินสิ่งของกำลังที่เรามี ขอพระเจ้าเมตตาปกป้องชีวิตของเราที่จะไม่ยอมประนีประนอมให้กับโลก ขอชีวิตของเราจะเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด ขอทรงโปรดเมตตาเราด้วยพระเจ้าค่ะอธิษฐานทูลขอและขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับนี่ผมขอลาไปก่อนนะครับ กับพระธรรมนำชีวิตโดยผม วุฒิ วงศ์สรรเสริญครับ